แยมโลและน้องชายแซมวิชเพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้านมือสองหลังใหม่ที่พ่อและแม่ของเธอเพิ่งจะซื้อมา ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่ เป็นบ้านที่ถูกซ่อมแซมให้ดูเหมือนใหม่ แต่มันก็ยังคงดูมีความเก่าแก่และขลังอยู่มากพอสมควร ตั้งแต่วินาทีที่แยมโลและน้องชายของเธอก้าวเท้าเข้ามาภายในตัวบ้านหลังนี้ ทั้งสองคนก็ได้กลิ่นเหม็นอับตีเข้าจมูกค่อนข้างจะแรงพอสมควร ทำไมบ้านหลังนี้ถึงเหม็นอับจังเลยอะคะ
วันหยุดนี้ใครที่เรียนกลับมาเหนื่อยๆแต่ยังไม่มีแอปอ่านการ์ตูนสนุกๆภาพสีสวยๆผ่อนคลายสมองแล้วก็มิ้นขอแนะนำแอปอ่านการ์ตูนฟรีอย่าง iManga เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดฟรีกันได้ทั้งใน Play Store และ App Store เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า iManga แล้วกดติดตั้ง หรือจะโหลดจากลิงก์ที่มิ้นปักหมุดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนในแอปนี้มีครบทุกแนวการ์ตูนผู้หญิงเลย ทั้งแนวความรักย้อนยุคดราม่ามีครบหมด โดยเฉพาะการ์ตูนวายก็มีนะ มีให้เลือกอ่านกันแบบเยอะมากๆ ส่วนมิ้นเองก็ชอบอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะเบบีสุดที่รักมาจากไหนจ๊ะ เรื่องนี้มีให้อ่านหลายตอนยาวๆกันไปเลย ส่วนแนวยาโอยโบราณย้อนยุคก็มีอย่างเรื่องเกิดใหม่แล้วจะแต่งงานกับจักรพรรดิแต่ข้าเป็นผู้ชาย หรือเรื่องท่านพี่แวมไพร์ได้โปรดให้ฉันกัดหนึ่งคำ นอกจากนี้แนวความรักในปัจจุบันเช่น เกิดใหม่เป็นของหวานเล็กของประธานาธิบดีแวมไพร์และในแอปยังมีแนวจีนโบราณอีกหลายเรื่อง ทั้งภาพสวยเนื้อเรื่องก็สนุก สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้ตามความชอบเลย นอกจากนี้แอปยังมีให้รับเพชรฟรีเพื่อเปิดอ่านการ์ตูนที่เราชอบได้ทุกวัน เพียงไปที่ศูนย์กิจกรรมกดล็อกอินรับเพชรและทำภารกิจรับเพชรฟรีกันได้ทุกวัน แถมแอปเขายังมีอัปเดตตอนใหม่ๆมาทุกวันให้เราเลือกอ่านตามความชอบกันได้เลย ส่วนการ์ตูนแนวผู้ชายอย่างแฟนตาซีแอคชั่นหรือสยองขวัญก็มีครบ แถมเป็นภาพสีสวยๆทั้งนั้น สามารถกดเข้าแอปค้นหาในหน้าหมวดหมู่ตามความชอบได้เลยค่ะ แอปอ่านการ์ตูนมังงะฟรีดีๆการ์ตูนเยอะแบบนี้ต้อง iManga เท่านั้นนะทุกคน อย่าลืมโหลดมาอ่านกันได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปที่มิ้นปักหมุดไว้ได้เลยนะ
นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นบ้านมือสองที่ไม่มีใครอยู่มาเป็นเวลานานไงล่ะลูก มันก็เลยเหม็นอับแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดเปิดหน้าต่างมันก็ดีขึ้นเองล่ะ พ่อพูดแบบนั้นก่อนที่จะพาลูกๆทั้งสองคนไปยังห้องนอนห้องใหม่ พ่อคะ ทำไมห้องของหนูถึงมีสองเตียงล่ะคะ ก็ห้องนอนของแซมวิชยังตกแต่งทาสีไม่เสร็จดี พ่อเลยต้องให้น้องมานอนพักรวมอยู่กับหนูก่อนสักระยะไงล่ะลูก เมื่อแยมโลได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเซ็งเป็นอย่างมาก เพราะน้องชายของเธอออกจะน่ารำคาญ และในคืนวันแรกของการนอนในบ้านหลังใหม่ ในเวลากลางดึกนั้น แยมโลเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินไปเดินมาในบ้านหลายต่อหลายครั้งไปมา แต่เธอก็ไม่ได้ลุกไปดูเพราะขี้เกียจ แล้วเธอก็คิดว่าคงจะเป็นพ่อไม่ก็แม่ของเธอนั่นแหละที่เดินไปมา
ในเช้าวันต่อมาเมื่อแยมโลเจอหน้าแม่ของเธอ เธอจึงได้บ่นให้แม่ฟังว่า เมื่อคืนแม่ได้เดินทำอะไรตอนดึกๆไหม เสียงหนวกหูเอามากๆเลย พูดอะไรของลูกน่ะ แม่เนี่ยนะ จะเดินตอนดึก เมื่อคืนนะแม่เหนื่อยมากเพราะย้ายของเข้าบ้านทั้งวัน พอหัวแม่ถึงหมอน แม่ก็หลับไปเลย หรือจะเป็นเสียงของคุณพ่อเหรอคะ แม่ก็ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเสียงของพ่อเขาละมั้ง พอคิดว่าเสียงฝีเท้าที่ได้ยินน่าจะเป็นเสียงของคุณพ่อ แยมโลเธอจึงไม่ได้สนใจอะไรอีก ในวันนั้นเธอกับน้องชายก็ได้วิ่งเล่นในบริเวณบ้านตามประสาเด็กๆ แต่แล้วจู่ๆน้องชายของแยมโลก็ได้หยุดยืนและมองขึ้นไปยังหน้าต่างชั้นสองของบ้าน จนแยมโลต้องถามน้องชายว่ากำลังดูอะไรอยู่ มีผีผู้หญิงยืนมองพวกเราอยู่ตรงนั้นฮะ พี่ไม่เห็นจะมีใครสักคนเลย เมื่อกี้ผู้หญิงกำลังยืนจ้องพวกเราจริงๆนะพี่ งั้นก็คงเป็นแม่มาส่องดูละมั้ง ไม่ใช่ฮะ เธอดูแก่กว่าแม่ของเราเยอะ แยมโลรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่น้องของเธอบอกนะ แต่พอเธอมองดูที่หน้าต่างชั้นสองก็ไม่พบใครเลย แยมโลจึงคิดว่าบางทีน้องชายของเธออาจจะตาฝาดไปก็ได้ แต่แล้วในกลางดึกคืนนั้นเองในขณะที่แยมโลกำลังนอนหลับสบายอยู่นั้น น้องชายของเธอก็เกิดมาปลุกเธอ เพราะเขาปวดฉี่นั่นเอง พี่ครับ พี่ครับ ผมปวดฉี่ครับพี่ แล้วทำไมนายถึงไม่เดินไปฉี่เองล่ะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนี่ พี่ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยนะฮะ ผมกลัว ผมไม่กล้าไปคนเดียว แยมโลจึงต้องตัดสินใจลุกพาน้องชายไปเข้าห้องน้ำด้วยอาการที่ยังง่วงๆอยู่ แต่แล้วในระหว่างที่น้องชายเข้าห้องน้ำเสร็จ และทั้งสองพี่น้องกำลังจะเดินกลับห้อง ทั้งสองพี่น้องก็ต้องถึงกับตกใจเมื่อทั้งสองคนพบคุณยายใส่ชุดสีขาวท่าทางสกปรกกำลังเดินไปมาภายในบ้านใหม่ของทั้งสองคนไม่พอ แถมตาของคุณยายคนนั้นยังมีแต่สีขาวที่ดูน่ากลัวมากๆอีกด้วย ในมือก็ถือไม้เอาไว้อีก พี่ นั่นใครมาเดินอยู่ในบ้านของเราขโมยหรือเปล่าคะพี่ พี่ว่านะ ตาขาวสักขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่คนแล้วล่ะ แล้วในตอนนั้นเองคุณยายก็เดินตรงมาที่ทั้งสองพี่น้อง และพยายามที่จะใช้ไม้ฟาดใส่ทั้งสองคน ทั้งสองคนก็ได้แต่วิ่งหนี พยายามร้องบอกพ่อกับแม่ให้ช่วยด้วย แต่พ่อกับแม่ก็เหมือนไม่มีใครได้ยินเสียงของทั้งสองคนร้องเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วยผีคุณยายอยู่ในบ้านของเรา
แน่นอนว่าเมื่อพ่อกับแม่ไม่มีใครได้ยินเสียงของทั้งสองพี่น้อง ทั้งสองพี่น้องก็ได้วิ่งหนีลงไปที่ชั้นล่าง และหลบซ่อนอยู่ภายในห้องเก็บของ ด้วยความหวาดกลัว พี่ฮะ ผมกลัวจังเลยฮะ ทำไมคุณยายคนนั้นถึงพยายามจะใช้ไม้ฟาดเราล่ะฮะพี่ เงียบๆสิ เดี๋ยวผีคุณยายมันก็รู้หรอกว่าเราสองคนซ่อนอยู่ตรงนี้น่ะ แล้วทั้งสองพี่น้องก็ได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของทั้งคืนจนหลับไป จนกระทั่งในเช้าวันต่อมาแม่ก็ได้มาเปิดประตูห้องเก็บของและพบลูกๆทั้งสองคนนอนหลับอยู่ในนั้น นี่พวกลูกสองคนมาทำอะไรอยู่ในห้องเก็บของแบบนี้ฮะ ทั้งสองพี่น้องจึงได้รีบเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับแม่ฟัง แต่ก็ดูเหมือนกับว่าแม่ของพวกเธอจะไม่เชื่อทั้งสองพี่น้องเล่าเลย แถมยังคิดว่าลูกๆทั้งสองคนคงจะฝันไปและนอนละเมอกันแน่ๆ เพราะเรื่องแบบนั้นมันจะมีได้ยังไง เมื่อคืนตอนที่แม่นอนหลับอยู่ก็ไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรผิดปกติเลยด้วย พี่ แม่ไม่เชื่อที่พวกเราเล่าล่ะ พี่ว่าแล้วเชียวว่าบ้านหลังนี้อ่ะมันต้องมีผีแน่ๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาแล้ว แล้วพวกเราสองคนจะทำยังไงดีฮะ แล้วถ้าเกิดคืนนี้ผีคุณยายคนนั้นมาวิ่งไล่พวกเราอีกละพี่ พี่สาวได้แต่เงียบไป ไม่รู้จะตอบอะไรน้องชายดี และในค่ำคืนนั้นสองพี่น้องก็ได้ตัดสินใจล็อกประตูห้องนอนเป็นอย่างดี และตัดสินใจที่จะขังตัวเองอยู่แต่ภายในห้องนอนทั้งคืนไม่ไปไหน อย่างน้อยๆคุณยายคนนั้นก็คงจะเข้ามาไม่ได้ แล้วในคืนนั้นเองก็มีคนพยายามเคาะประตูห้องนอนของสองพี่น้องจริงๆ พี่ฮะ ใครมาเคาะประตูห้องของเราอะไม่รู้ แต่ถ้าเป็นพ่อหรือแม่ก็คงจะลองเรียกแล้วจริงไหมล่ะ หรือว่าจะเป็นผีคุณยายคนเมื่อวานอ่ะพี่ผมกลัว นี่เงียบๆสิ ถ้าเป็นผีคุณยายเดี๋ยวมันก็ได้ยินเอาหรอกว่าพวกเรายังตื่นอยู่ แน่นอนว่าหลังจากนั้นแทบทุกคืนสองพี่น้องก็ได้ถูกผีคุณยายรังควานแทบจะทุกคืน ยกเว้น คืนที่พวกเขาสองคนเลือกที่จะนอนหลับและไม่สนใจเสียงต่างๆยามดึกภายในบ้าน พวกเขาสองคนพี่น้องก็จะไม่เจอกับผีคุณยายมาตามรังควาน ส่วนพ่อกับแม่ของทั้งสองคนนั้นน่ะหรอ แต่ละคืนก็นอนหลับกันเป็นตายเลยล่ะค่ะ ไม่มีใครได้ยินเสียงของผีคุณยายที่อยู่ในบ้านเลย แล้วทุกๆคนล่ะคะ ถ้าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเจอเข้ากับผีคุณยายภายในบ้าน ทุกคนจะทำเช่นไรกันคะ